สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป random อีกเช่นเคย แต่ว่าจะเป็นพลังงานของ คนโสดนะคะ คนโสด อ่า คนโสด หรือว่า แต่ แยกดีกว่าเนาะ ถ้าคนคงคนคุยเดี๋ยวปนกัน เอาเป็นว่าวันนี้คนโสดเลย การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ดังนั้นดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็น ไกด์ไลน์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ ขอดูพลังงานหลักของตัวคุณก่อน พลังงานหลักว่า เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ หรือว่าไม่เกินหนึ่งเดือนต่อจากนี้นะคะ พลังงานของคุณหน่อย ห้าดาบ บางทีคุณ เหมือน เพิ่งออกจากความสัมพันธ์ที่ คุณรู้สึกว่าคุณอยากยอมแพ้ก็ได้ค่ะ เอ่อ ยังไม่ถึงกับออกก็ได้นะ เพราะเป็นห้าดาบคือแบบ คุณอยากยอมแพ้กับอะไรที่คุณพยายามฝืน หรืออดทนมาตลอดนะคะ หรือถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ย จะเป็นอีกกรณีหนึ่งอาจเป็นในเรื่องของ ความขัดแย้งในการทำงานในสถานที่ทำงานคือเหมือนมีเรื่องปวดหัว การทำงานดูเหมือนจะแบบว่าไว้ใจใครไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ด้วยนะคะ อาจจะ ทำงานที่ มีคู่แข่งสูง บางทีเป็นค้าขายออนไลน์ก็ได้ หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือเปิดร้านอาหาร เปิดคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย แล้วร้านขายขนมอ่ะ มีคู่แข่งค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ พลังงานดูค่อนข้างเหมือนเหนื่อย เหนื่อยจากการ ต่อสู้ มาสักระยะหนึ่งแล้ว บางคนถึงขั้นกับ ขนาดใช้คำว่าเบิร์นเอาท์หรือหมดไฟก็ได้นะ ขอ ขอดูเพิ่มเติมหน่อย ขอคำแนะนำให้กับห้าดาบขึ้นมาก่อนเลยนะคะ เหมือนใบนี้อยากจะออก เจ็ดถ้วย เดี๋ยวนะ เจ็ดถ้วย The Star โอเค หนึ่ง ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าคุณ เอ่อ อยากยอมแพ้หรือบางคนแบบเพิ่งเลิกลากับใครไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออยู่ในช่วงแบบ เหนื่อยจาก อืม เขาเรียกว่าอะไรดีอะ เหนื่อยจากการปะทะ อะไรบางอย่าง บางทีไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมาบอกว่า พยายามอย่า คิดฟุ้งซ่าน ขออนุญาตใช้คำนี้นะคะ คือทุกอย่างมันฟุ้งอยู่ในหัวอะ บางทีแล้วอะ หรือแม้กระทั่งเรา เข้าโซเชียล ไถโซเชียลดูอะไรอย่างเงี้ย บางทีเรารับข่าวสารอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ มันก่อให้เกิดความเหนื่อยความล้าโดยที่ไม่รู้ตัว เหมือนเราไปรับพลังงานคนอื่นๆมา นึกนึกออกใช่ไหมคะ พลังงานคนอื่นๆ เช่น อ่ะ วันนี้คุณไถฟีดเจอเพลงเศร้า เจอ เอ่อ คลิปเศร้า อ่ะ คุณเศร้าไปด้วย อะไรอย่างเงี้ย ไพ่ The Star บางทีตัวคุณเองอ่ะ ไพ่แนะนำว่าเอาตัวเองออกมาจากปัญหาบ้าง การพุ่งเข้าชนบางทีมัน โอเคค่ะ มันได้ในความสะใจแต่มันเหนื่อย หรือไพ่ The Star คือการ ปลีกวิเวกด้วยซ้ำด้วยซ้ำนะ The Star คือเป็นไพ่ออกแนว Slow Life ด้วยนะคะ ในอีกความหมายหนึ่งของตำราต่างประเทศเขาจะบอกว่า The Star เนี่ย คือการหนีปัญหาบางครั้งมันไม่ใช่แสดงว่าเรายอมแพ้อะค่ะ แต่มันเหมือนกับ อยู่ในช่วงที่ฟื้นฟูความเหนื่อยล้าต่างๆ ไพ่แนะนำว่าหยุดคิดก่อน แล้วก็กลับมาโฟกัสที่ตัวเราเองก่อน คล้ายๆกับการนั่งสมาธิเลยอะ การอยู่กับลมหายใจ การอยู่กับปัจจุบันนะคะ การถ่ายเทอะไรที่มันเป็นขยะออกทิ้งบ้าง นะคะ อ่ะ มาต่อ นี่เป็นไพ่คำแนะนำนะ จะเก็บนะคะ โอ้ The Tower ไม่รู้ว่าเหนื่อยอะไรมา หรือบางที คุณรู้สึกถึงว่าชีวิต ตัวเองกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม เปลี่ยนงาน เปลี่ยน เหมือนจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ รีโนเวท ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณด้วย นะ อืม มาขอดูหน่อย บางคนอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่ ไม่เคย เอ่อ ไม่ค่อยได้รับความจริงใจ สักเท่าไหร่อ่ะ ไพ่คนโสดอันเนี้ยเหมือนเป็นคนโสดที่เพิ่งเลิกลา กันไปเมื่อไม่นานมานี้ด้วยนะ ไม่น่าจะเกินสามหรือหกเดือนน่ะ เป็นไพ่แห่งการ ถูกหลอกหรือถูกทิ้งหรือเขาไปมีคนอื่นแบบนี้ด้วยก็ได้ค่ะ แล้วมันเลยทำให้แบบ อนาคตที่เคยวางแผนกันไว้อะไรอย่างเงี้ยมัน มันจบลง The Magician The Magician มีการทำร้ายกันด้านคำพูดนะ เป็นคนโสดที่ดูอาจจะเป็น energy หลักของช่องนี้ก็ได้ค่ะ ที่แบบ เออ ส่วนมากมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์ที่รู้กันอยู่สองคน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ เขาอีกคนนึง ไม่คุณก็เขามีคนในความสัมพันธ์อยู่แล้วด้วยก็ได้นะ อ่ะ เราคนเราจะเป็นยังไงต่อไปคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ ภายใน สามถึงหก เดือนนี้นะ สำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้ จะมีคนเข้ามาแต่คุณไม่ชอบ คุณมักจะไปชอบคนที่ ไม่ชอบเรา หรือแม้กระทั่ง เขามาชอบเราแต่เราไม่ชอบเขา อะไรอย่างเงี้ยด้วย จะมีคนเข้ามา คนคนนี้จะเป็นบุคลิก อ่า สูง ผิวออกไม่ขาวอะค่ะ คือขาวเหลืองไปแล้ว หรือดำแดดแบบนี้ด้วยก็ได้ ผิวสีแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีคนเข้ามา เดี๋ยวนะ แต่ทำไมคุณเป็นสี่ถ้วยอะ หนึ่งไม้เท้าอาจจะ คุยอะ เหมือนคุณ เขาเข้ามาคุยก็คุย แต่คุณรู้สึกว่า แต่จากตามหน้าไพ่คุณไม่ค่อย รับน้ำใจจากเขาสักเท่าไหร่อ่ะ เหมือนโฟกัสกับอะไรบางอย่างที่ เหมือนคุณยังคาดหวังให้ความสัมพันธ์ครั้งเก่ามันกลับมาดีอะ สิ่งที่มันฝังอยู่ในใจคุณอ่ะ คุณอาจจะเคยเชื่อใจใครมากๆด้วยก็ได้ แล้ว ไม่ได้รับอะไรกลับมาเท่าที่ คุณให้เขาสักเท่าไหร่นะคะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ พอถ้าเกิด มีคนเข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ตัวคนเดียวแล้วมันเซฟจิตใจอ่ะ มัน มันปลอดภัย เขา เขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ใน safe zone อ่ะ มันกลายเป็นว่าคุณจะเปิดใจค่อนข้างที่จะ ยากมากขึ้น แล้วเขาคนนั้นจะทำยังไงคะ คนที่เข้ามา โอ้ เจ็ดไม้เท้า ความพยายาม เขาจะพยายามเข้าหาคุณนะ จากไพ่นะคะ เข้าหายังไง เขาจะพยายามเข้าหาในรูปแบบของคนอบอุ่น คนที่ ดูแลเอาใจใส่ออกแนวราชาถือถ้วยเนี่ยจะออกแนว ไมโครเวฟ เพราะไมโครเวฟนะคะ จะคอย support สนับสนุนในสิ่งที่ คุณต้องการในสิ่งที่คุณจะทำหรือคอยดูแล take care เอาใจใส่ คนคนนี้จะเป็นคนที่มีความมีพื้นฐานเขาจะเป็นคนที่จิตใจดี แต่จะเป็นคนที่ ไม่ค่อยแสดงออกทางความรู้สึก แต่เขาจะเน้นแบบทำให้เห็นในถึง ในเรื่องของความจริงใจที่เขามีให้กับคุณในเรื่องของการอยากดูแลคุณนะคะ สามเหรียญคุณสามารถที่จะปรึกษาเขาได้หรือแม้กระทั่งเขาจะมี connection ต่างๆที่ สามารถพาคุณเติบโตขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เขาสามารถที่จะให้คำปรึกษาคุณได้ ถ้าเกิดว่าให้คำปรึกษาไม่ได้อะเรื่องนี้เขาไม่รู้อะเขารู้จักคนนึงที่รู้เรื่องนี้อะเขาก็จะพาคุณแบบ แนะนำหรือฝาก ให้ช่วยดูแลให้ช่วยเอ่อสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กถือเหรียญ แต่ตัวคุณจะค่อนข้างนิ่งกับเขานะ เพราะว่าคุณเหมือนคนที่เคยเจ็บมา แล้วคุณรู้สึกว่าคุณ คุณไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ตัวคุณเองพร้อมที่จะเริ่มความรักครั้งใหม่หรือยัง บางทีแล้วว่าคนคนนี้อาจจะชอบหยิบยื่น สิ่งต่างๆให้กับคุณจนคุณคิดว่า เขาจะเป็นแบบรักครั้งเก่าไหม แบบที่ทำให้เราเจ็บ แบบที่ ทำให้เราผิดหวังเสียใจไหม เหมือนคุณไม่กล้ารักใครจนสุดใจอะค่ะ คือคุณอาจจะมีความรอบคอบมากยิ่งขึ้นด้วยก็ได้ในเรื่องของ การเลือกใครเข้ามาในชีวิตอะนะ อืม ราชินีถือ แต่คนเนี้ยจะบอกว่าคีย์ คีย์ความรักครั้งใหม่คือเขาสามารถที่จะ support คุณได้ในเรื่องของสิ่งที่คุณต้องการจะทำ ในอีกสามเดือนหกเดือนคุณอาจจะมีอยากทำอาชีพเสริมอะไรบางอย่างที่มันต่อยอดหรือสร้างรายได้หรือหาเงินเพิ่มอะค่ะ แล้วเหมือนกับคุณเองคุณก็ได้รับการสนับสนุนจากเขาด้วย อีกอย่างหนึ่งไพ่อะ อะ มองดู คนคนนี้เหมือนเข้ามาแล้วเกื้อ ดวง คุณจะได้เจอคนที่ หนุนดวงกันน่ะ เขาเรียกว่าหนุนดวงในเรื่องของ งาน บางทีแล้วอะ เขาอาจจะไม่ได้มา support แบบ เอ่อ เอ้ย พาไปเจอคนนั้นคนนี้ แต่เหมือนคุณพอได้รู้จักกับคนนี้แล้วอะ คุณจะเหมือนกับคนที่แบบรู้สึกว่าตัวเองอะโชคดีในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินน่ะค่ะ มาดูกันต่อว่าเขาชอบคุณที่ตรงไหนนะ คนที่จะเข้ามาเนี่ย The Death มาเลย The Sun หืม The Death The Sun เขาชอบคุณที่ตรงไหน คุณหนึ่ง คุณเป็นคนที่มีความอดทน ค่อนข้างที่จะสูงแบบสูงมาก สูงแบบสูงปรี๊ดอะ The Death คือไพ่ถึงหมายถึงความอดทนต่อพายุโหมกระหน่ำต่อสิ่งที่คนอื่นเขาไม่อดทน ไพ่ The Death เนี่ยไม่ใช่ไพ่ที่ไม่ดีนะ ไพ่ The Death เป็นไพ่ถ้าเกิดถามถึง คุณก็บอกคุณก็ไม่ได้อยากอดทนหรอก แต่เหตุการณ์ในชีวิตมันบังคับให้อดทนนั่นแหละ คือคุณไม่ ไม่พร่ำบ่น โอเค คนเราอาจจะมีเหนื่อย มีท้อ มีพูดออกมาบ้าง แต่คุณจะไม่เยอะ ไม่เยอะหมายถึงแบบเหนื่อยทุกวันเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ไพ่ The Death The Sun เนี่ย คือ โอเค คุณทุกข์ คุณเหนื่อย คุณเศร้า คุณดาว คุณดิ่ง สักพักหนึ่ง คุณดีดตัวเองมาเป็น The Sun The Sun คือคนที่มอบความสุข มอบเสียงหัวเราะ มอบรอยยิ้ม บางครั้งเขารู้ด้วยว่าคุณเหนื่อย แต่คุณก็เหมือนพยายามที่จะบอกใครๆว่าคุณไม่เหนื่อย The Sun คือหนึ่ง คุณเป็นคนที่อารมณ์ดีแม้พายุจะโหมกระหน่ำ นึก นึกออกใช่ไหม เคยเจอคนแบบนี้ไหม อ่า นั่นน่ะ คุณจะมองออกว่านั่นคุณ คือมีปัญหาแหละ แต่คุณก็ยังยิ้มสู้ ไพ่ The Sun เนี่ย เขาชอบตรงเนี้ย ตรงที่คุณเป็นคนแบบเนี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง The Emperor คือสุดยอดแห่งความมากกัน แห่งการรับความกดดัน คือมีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะสูง และมีความเด็ดขาด ไม่อ่อนแอ ไม่เหยาะแหยะ เป็นคนที่รู้จักวางแผนอนาคต เป็นคนที่รู้จักไม่ ไม่อยู่กับอะไรที่มันทำให้คุณเสียเวลาชีวิต นึกออกใช่ไหมคะ แต่อีกในหนึ่งถึงจะแกร่งคุณก็มีอารมณ์ขัน คือไม่ใช่คนที่ใส่หัวโขน ใส่หัวโขนอยู่ตลอดเวลาแบบว่า ฉันไม่เคยผิดอ่ะ ไม่ใช่นะคะ เด็กถือไม้เท้า Justice The Moon คุณน่ะจะค่อนข้างอ่อนไหวกับเขา แต่คุณจะคิดค่อนข้างช้า แล้วก็คิดค่อนข้างนาน ในการเริ่มความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เขาเองเขาก็มาทำให้คุณหวั่นไหวเหมือนกันนะ แล้วแนวโน้ม เก็บ แนวโน้มดวงความรักของคุณคนโสดขอใบเดียว ต้องขยายแล้วแหละ เพราะว่าอันนี้มันเป็นไพ่ใบพิเศษ ไพ่อันนี้จะหมายถึงแม่แห่งดวงดาว โอ้โห เมื่อกี้เป็น The Emperor ใช่ไหม The Empress คุณกำลังจะได้เจอ คู่ที่ถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชร คุณกำลังจะได้เจอคู่แท้ของคุณ แต่เหมือนกับคู่แท้คนนี้ ก่อนที่ คุณจะได้เจอกับเขา คุณอาจจะต้อง รู้จักอะไรบางอย่าง รู้จักปรับ รู้จัก เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนไปเจอบทเรียนค่อนข้างหนักว่า เหมือนไปต้องไปชดใช้กรรมก่อนอะ ขออนุญาตใช้คำนี้นะคะ เพื่อ ล้างให้หมดและ เจอ คู่ที่เป็นคู่ของคุณ คนนี้เขาจะเป็นคนทำให้คุณ ดวงความรักของคุณเนี่ย The Empress คือ คุณจะไม่เหนื่อยในเรื่องของความรักอีกต่อไป ถ้าคนมาดูคลิปนี้ แล้วคุณเหนื่อยในเรื่องของความรักกับคนคนหนึ่ง นั่นเขาไม่ใช่คู่ The Empress คืออยู่เฉยๆ ไม่ต้องพยายามทำอะไรมาก ก็ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลยหรอกค่ะ แต่ว่ามันจะไม่มีความรู้สึกเหนื่อยอ่ะ อ่ะ มันจะเป็นสังเกตได้อย่างนี้นะ แล้วก่อนที่คุณจะเจอเขา คุณโสด โสดแต่คุณรู้สึกว่าคุณมีความรักอยู่รายล้อมรอบตัวเลย มองอะไรก็คือสวยงามไปหมด มองอะไรก็คือ alert มีความสุขตลอดเวลา เอ่อ The Empress อาจจะถ้าเกิดถามว่า เคล็ดลับ มูเตลูยังไงให้เจอคนที่บอกไป แต่ถึงบอกอะ เอาจริงๆนะ เปิดไพ่ตอนแรกคุณจะไม่ค่อยชอบเขา คือการปรับสไตล์การแต่งตัว ทรงผม แต่งหน้าบ้าง อย่าปล่อยหน้าโทรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันกลับมาดูแลตัวเองนะคะ อืม ทีนี้มาดูไพ่ ว่าไพ่ออราเคิลนะคะ ว่าจะบอกอะไรกับคุณคนโสด มันคุ้มค่าที่จะรอคอยในเรื่องของความรักนะ ไม่ต้องรีบ คุณกำลังจะเจอคนที่ คุณคือคนเดียวที่เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่โรแมนติกมากๆค่ะ มาดูไพ่ คือคุณจะได้เจอความรักที่มันโรแมนติกอะ มาดูไพ่นางฟ้านะคะ อยากบอกอะไรกับคุณ Perfect Timing ไม่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้คุณกำลังรออะไรอยู่ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเคลียร์เรื่องราวสะสางเก่าๆ ทิ้งขยะ อะไรอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะคะ ทำตามเสียงภายใน บางคนกำลังจะได้เจอในช่วงเดือนหน้าหรือไม่เกินสามเดือนต่อจากนี้ ไว้เจอกันนะคะ ขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ